รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
One Day Special กับเชียร์ ฑิฆัมพร เชียร์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เชียร์เนี่ยต้องขึ้นรถคันนี้ไปเท่านั้น ซึ่ง วี ไอ พี สุดๆ
สนับสนุนโดย
ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
เดอะวอล์ค คอมมูนิตี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช็อปชิมครบใกล้ๆบ้านย่านเกษตรนวมินทร์
อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมสนุกนะคะกับกิจกรรมของ One Day Special ค่ะ ทุกสัปดาห์เราจะมีแจกดีลดีดีลเด็ด ๆ อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักเป็นร้านอาหารนะคะ ของดีเรามีดีลที่ดีมาฝากทุกคนอยู่แล้วค่ะ ถ่ายรูปตัวเองนะคะ ขณะรับชมรายการแบบนี้นะคะ ส่งคำตอบพร้อมกับรูปของคุณมาที่แฟนเพจ Facebook One Day Special ค่ะ ทุกสัปดาห์เราแจกดีลเด็ดอย่างแน่นอนเลยนะคะ ติดตาม One Day Special ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จ้ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ พบกับเชียร์แบบนี้นะคะ One Day Special กับเชียร์ ฑิฆัมพร ตอนนี้ค่ะบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ เพราะว่าเชียร์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และมาถึงเชียงใหม่ทั้งทีคุณผู้ชมคะเชียร์ขอพามาที่อำเภอแม่ริมนี้เลย ตอนนี้นะคะ เชียร์อยู่ที่หมู่บ้านม้งแม่สาน้อยค่ะคุณผู้ชม มีสถานที่ที่แบบเขาบอกว่าเราจะต้องไปให้ได้เลย แล้วก็มีบุคคลสำคัญของเชียร์เนี่ยเขารออยู่ที่นู่นด้วย เขาส่งรถมารับเชียร์นะคะเขาบอกว่าเชียร์เนี่ยต้องขึ้นรถคันนี้ไปเท่านั้น ซึ่ง วี ไอ พี สุดๆ โอ้นั่งรถมาคุณผู้ชมมาเจอจุดตรงนี้ค่ะ ไม่แวะไม่ได้เลย นี่ยังไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่เราจะไปเจอบุคคลสำคัญของเชียร์นะคะ แต่ว่าแปลงผักตรงนี้เป็นแปลงผักชาวบ้านเลยคุณผู้ชม ซึ่งเราเนี่ยสามารถลงมาถ่ายรูปสวยๆตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นวิวที่แบบ กลิ่นอายท้องถิ่นมาเต็มมากๆ ต้องบอกนะคะว่าที่เราได้รู้จักที่นี่เนี่ยเพราะว่าเชียร์เองได้รับคำแนะนำดีๆค่ะ จากสถาบันส่งเสริม ศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชน หรือ ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่แนะนำชุมชนหัตถกรรมนะคะ ให้เราได้มีโอกาสมาสัมผัสประสบการณ์เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและการท่องเที่ยวที่วิเศษแบบนี้นะคะ แต่คุณผู้ชมถ้าจะมาแวะถ่ายเนี่ยชาวบ้านเขาไม่ว่านะ แต่ดูแลให้หน่อยว่าอย่าไปทำลาย อย่าไปทำให้ผักหรือว่าพืชผลเขาเสียหายนะคะ และที่ตัวหมู่บ้านเองค่ะ ก็เปิดให้ผู้คนได้เข้าไปท่องเที่ยวและเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของพวกเขาชาวม้งกันด้วย เราจะได้ไปสัมผัสทั้งความเป็นอยู่ รวมถึงการสร้างอาชีพเพื่อชุมชนที่ยั่งยืนกันด้วยค่ะ เจอแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งทุ่งไร่กัญชงตรงนี้นะคะทักทายคุณแม่ก่อนแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ธัญพรนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าคุณแม่ธัญพรก็คือเป็นหนึ่งในผู้นำวิสาหกิจชุมชนสร้างอาชีพ ชุมชนเรียนรู้ หัตถกรรมทอผ้าใยกัญชงเขียนเทียนนั่นเอง ของสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนหรือว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะ แห่งหมู่บ้านแม่สาน้อยแห่งนี้ แม่ถืออะไรไว้
แม่ถือน้ำชากัญชงค่ะ
แม่รู้ว่าหนูอ่ะเดินทางมาอย่างยากลำบากใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
นี่หนูก็มีซื้อกระบอก วี ไอ พี ของหนูไว้แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
เราแบ่งกันแม่แม่แม่แค่เติมให้หนูก็พอ
แบ่งได้ค่ะ
นี่ ดื่มให้สดชื่นแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่นำมาทำเป็นชาเนี่ยนะคะ ก็คือกัญชง จะใช้เป็นส่วนไหนของของต้นนะแม่จ๋า
ยอดค่ะ
มันจะไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะแม่เนาะใช่ไหม
ไม่มีเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ารสชาติจะไม่ขม
อืม
ไม่ฝาด
เชียร์ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันว่าใยกัญชงเอามาทำมาทอเป็นผ้าได้เหรอแม่
ใช่ค่ะ แม่เขาคือต้องใช้ยากัญชงตั้งแต่บรรพบุรุษมา
เห็นบอกว่าเผ่าชาวม้งเนี่ยเขาจะมีเมล็ดของตัวกัญชงเนี่ยตั้งแต่ย้ายถิ่นฐานเลยเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่ล้ำค่าที่เก็บออกมาเลยอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราไปเงินทองเราหาได้ แต่เมล็ดกัญชงเราหาไม่ได้
ค่ะ
เราไปถึงที่ไหนเราก็ต้องเอาเมล็ดกัญชงไปค่ะ
ซึ่งพอเอามาปุ๊บเนี่ยก็มาทำเป็นการปลูกแบบนี้
ใช่ค่ะ
คือเท่าที่เชียร์เห็นนะคุณผู้ชมคือเขียวขจีสวยมากๆเลยแต่ว่าคุณสมบัติพิเศษที่นำมาทำเป็นใยทอผ้าได้เนี่ยค่ะมันคือคุณสมบัติอะไรของกัญชงเหรอคะแม่
เส้นใยเหนียวมากค่ะ แล้วก็มีปรับอุณหภูมิเองได้
ฮะปรับอุณหภูมิเองได้
ใช่ค่ะ ถ้าหน้าร้อน
ค่ะ
ก็เย็นสบายๆ
อ่าฮะ
หน้าหนาวก็อุ่น อยู่เราอยู่ได้แบบ
อืม ค่ะจริงๆแล้วเห็นบอกว่าบุคคลสำคัญน่ะมีอีกท่านหนึ่งไม่ใช่หรอ
สบายๆ ค่ะ
คนนั้นเป็นใครอ่ะ
คนนั้นเขาชื่อคุณเกษมค่ะ
แล้วคุณเกษมเขาเป็นอะไรกับคุณธัญพรน่ะ
เป็นสามีภรรยากันค่ะ
คุณแม่พาหนูไปเจอหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอคุณพ่อเกษมกันค่ะ
ได้
ต้องบอกว่าเจอซุปเปอร์สตาร์ในย่านนี้นะคะหนึ่งเดียวเท่านั้นคุณพ่อเกษมค่ะคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้หนูเจอสุดที่รักคุณพ่อไปแล้วคุณแม่ธัญพรนะคะแต่ว่าเชียร์จะคุยเรื่องของชุมชนนี้หน่อยค่ะพ่อค่ะว่าวิถีชุมชนของแม่สาน้อยนี่คือที่มาที่ไปหรือว่าวิถีชุมชนนี้เป็นยังไงเหรอคะพ่อคะ
อ๋อครับผมครับ คือตอนแรกรุ่นรุ่นปู่เขาอพยพมาจากต่างจังหวัดเขาเข้ามาจุดประสงค์หนึ่งคือปลูกข้าวปลูกข้าวโพดได้แล้วสองปลูกฝิ่นได้เมื่อประมาณสามสิบปีก่อนแล้วก็ช่วงนั้นก็มีประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าหกสิบ หลังคาหลังจากนั้นมาในหลวงรเก้าเสด็จขึ้นมาบ่อยครั้ง
อ
ท่านก็เลยแนะนำว่า
ืม
ท่านจะเอาไม้ผลสัตว์เลี้ยงต่างๆแล้วก็เป็นพืชผักมาให้ปลูกนี่ได้ไหมพื้นที่นี่เหมาะสมชาวบ้านก็น้อมรับครับ
แต่ว่ามาถึงจุดนี้บ้างนะคะคุณพ่อค่ะสิ่งที่เชียร์สนใจมากๆคือเชียร์ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ากัญชงเนี่ยมีเส้นใยที่สามารถเอาไปแปลเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าการแปรรูปเป็นเสื้อผ้าเป็นเส้นใยที่เหนียวและแข็งแรงทนทานได้คือวิธีการนี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันใช่ไหมคะพ่อว่าเอ๊ะจาก
ครับครับเดี๋ยวจะทำวิธีให้ดู
จากต้นเขียวๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมวิธีการเนี่ยเขาเอาไปทำยังไงถึงได้เส้นใยที่เหนียวอย่างนั้น
ครับ มันเป็นพืชที่ผูกพัน
ค่ะ
กับชาวม้งมาโดยตลอดตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้วก็ชีวิตประจำวันก็ตั้งแต่แรกเกิดจนเสียชีวิตเอางั้นนะฮะคือมันต้องมีความผูกพันตลอด
ค่ะ อืม นอกจากในเรื่องของจุดเด่นของที่นี่คือ
ครับ
การทำใยผ้าจากเส้นใยกัญชงนี้แล้วมีในส่วนที่เราสามารถมาท่องเที่ยวส่วนอื่นของชุมชนนี้ได้อีกไหมคะ
ใช่เส้นใย หมู่บ้านนี้คือเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่เปิดแล้วอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเพราะฉะนั้น
มีส่วนเรียนรู้ด้วยหรือเปล่าคะคุณพ่อ
มีครับมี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 หลายอย่างเลยครับ
ค่ะ แต่ว่าพ่อพ่อเก็บไว้ก่อนนะแต่ว่าเราจะมีสิ่งหนึ่งที่ค้างคากันนะคะพ่อเรื่องของเส้นใยกัญชงนะคะต้องติดตามดูกันให้ได้ว่าจะเป็นยังไงและพิเศษขนาดไหนค่ะแต่ว่าตอนนี้ขอบคุณก่อนคุณพ่อค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อเกษมนะคะรวมถึงคุณแม่ธัญพรด้วยนะคะที่มาพูดคุยพาเชียร์มาถึงที่มาให้ความรู้กันนะคะและก็ต้องขอบคุณสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนหรือว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะที่ให้ข้อมูลในการแนะนำสถานที่ดีๆและมีความรู้แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปแวะอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะไปหาอะไรทานอร่อยๆในตัวเมืองเชียงใหม่กันดีกว่าค่ะ
ยกระดับความพรีเมียมกับบุฟเฟ่ชาบูสไตล์ไต้หวันที่ชูชาบู อร่อยมากยิ่งขึ้น ด้วยวิธีสไลด์เนื้อแบบพิเศษจนได้เนื้อชู ศูนย์จุดหก ที่นุ่มละมุนลิ้นจนหยุดกินไม่ได้ ให้คุณอิ่มคุ้มแบบไม่จำกัดจำนวนคำ เอาใจคนรักชาบูแล้ววันนี้ ที่ชูชาบูทั้ง สาม สาขา
สนับสนุนโดย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series
มาที่เชียงใหม่เราเปลี่ยนบรรยากาศมาหาร้านอร่อยๆในตัวเมืองกันบ้างนะคะคุณผู้ชมถ้ามาเชียงใหม่สิ่งที่นึกถึงก่อนเลยข้าวซอยถูกไหมเป็นหนึ่งในอาหารที่ต้องกินวันนี้เรามาเจอข้าวซอยร้านใหม่ร้านดังร้านหนึ่งเลยนะคะที่เขาเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นและตอนนี้กำลังดังมากสไตล์เขาเป็นแบบไหนที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่ โอ้จะบอกว่าร้านนี้นะเชียร์เห็นรีวิวเยอะมากช่วงนี้เราฮอตมากคุณพี่คือสไตล์ที่เนี่ยแตกต่างจากข้าวซอยที่อื่นยังไงเอ่ย
เกิดจากความที่เด็กวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยไม่กินข้าวซอย เวลาเราจะได้กินข้าวซอยคือมีเพื่อนมาจากกรุงเทพ
ค่ะ เห็นบอกว่าที่นี่เป็นข้าวซอยสไตล์ญี่ปุ่นนี่คือยังไงเหรอคะพี่วิน
ตอนสมัยเรียนหนังสือมหาลัยต้องทำงานเป็นซูชิเชฟอ่าทำงานกับคนญี่ปุ่นแล้วก็ซึมซับมาแฟนผมอยากทำข้าวซอยพอดี
ค่ะ
ผมก็บวกกับความคิดตัวเองว่าเฮ้ยข้าวซอยคนเชียงใหม่ไม่ค่อยกินละ
อ่า
ทำยังไงให้คนเชียงใหม่กลับมากินอย่างคำว่าข้าวซูอิเนี่ยก็เกิดขึ้นจากคนญี่ปุ่นอ่านคำว่าข้าวซอยว่าข้าวซูอิ
โอ้ ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเชียร์ขอให้พี่จัดเมนูเด็ดๆของร้านมาให้เลย
ได้เลยครับเดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ววันนี้ของคุณเชียร์ทานจะเป็นเมนูขายดีเมนูธรรมดาขายดีเนี่ยจะมีเกี๊ยวนึ่งกับข้าวซอยเส้นสดไก่โซอิอ่าแล้วเดี๋ยวมีเมนูพิเศษให้ด้วยคือ
โอเคค่ะ อ่ะฮะ อ่าโอเค
lobster
ได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวเชียร์ขอไปนั่งรอนะ
อ่ะ ได้เลยโอเคได้ครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ค่ะพี่วินค่ะตอนนี้อาหารพร้อมแล้วแต่ว่าเมนูคืออะไรบ้างแล้วพี่มีอุปกรณ์พิเศษมาด้วย
ครับผม ใช่วันนี้วันพิเศษนะครับมีคุณชอน
ที่คำเพีย
คุณเชียร์
ที่คำพร
ขอบคุณครับผมมีข้าวซอยของผมมีสองแบบนะครับ
ค่ะ
มีข้าวซอยเส้นสดแล้วก็ข้าวซอยผัดแห้ง
โอเคพี่
ทีนี้ก่อนที่จะอธิบายต่อเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเผาเปลือก lobster อ่าให้มีกลิ่นหอมขึ้น
โอเคค่ะอ่าโอเคได้เลยค่ะพี่
อ่าเพิ่ม appetite นิดหน่อย
โอ้ย รสสัมผัสกลิ่นหอมละมุน นี่นะคะ
ป้าเดี๋ยวให้พี่เชียร์ทานก่อนนะ
ยินดีค่ะ
ได้เลยครับ
แต่ถ้าคนอยากจะมาทานนี่พี่ฝากร้านหน่อยไหม
ผมขออนุญาตไม่ฝากข้าวซุยนะครับแต่ผมขออนุญาตฝากคำว่าข้าวซอยอยากให้ช่วยกันผลักดันข้าวซอยทุกแบบ
อือฮึ ค่ะ ตายแล้ว
แล้วถ้าข้าวซอยทุกแบบขายดีอ่ะผมว่าวันหนึ่งข้าวซอยเราอ่ะจะเป็นอาหาร global เหมือนกับราเมง
อือหือ
ใช่ฝากด้วยนะครับข้าวซอยทุกร้านเลยในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็
ได้
มีร้านข้าวซอยน้องใหม่ชื่อว่าข้าวโซอิเท่านั้นเอง
และขวัญใจเชียงใหม่คุณวินค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับพูดแล้วขนลุกอีกแล้ว
มอบมองมอบสายสะพายขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอเชียร์ขอชิมเลยขอบคุณมากค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ enjoy ครับผมครับผม
อย่างข้อมูลที่เรารู้กันนะน้ำซุปที่ดีที่สุดตอนนี้ข้าวซอยก็เป็นอันดับหนึ่งที่เขาโหวตมาแล้วนะคะแต่โอ้ชอบความตั้งใจคุณวินมากๆเลยเชียร์ขอชิมแบบ original ก่อน อืม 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 ไก่นุ่มมาก อืม อร่อยอร่อย โอ้โห ดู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 ข้าวซอยผัดแห้งแม่เอ้ย อ่าสองเส้นสองเส้น โอเค อืม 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 lobster คือนุ่มหวานเด้งข้าวซอยผัดแห้งไม่เคยกินมาก่อน แต่พอเป็นเส้นที่แบบมันเหนียวเหนียวนุ่มๆแล้วซอส ก็คือตัวน่าจะเป็นตัวน้ำน้ำซุปข้าวซอยอะค่ะแบบเข้มข้นอร่อยมาก อร่อยมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าสมความตั้งใจคุณวินเขาแหละ คือใครที่อาจจะยังไม่เคยทานข้าวซอยนะ มาลองทานแล้วจะติดใจ หรือใครที่เคยทานแล้วมาชิมในรูปแบบใหม่รสชาติใหม่ ข้าวซอยอีอร่อยมากๆค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ความพิเศษในรายการยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามแล้วกันกับ One Day Special ค่ะ
สนับสนุนโดย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
กลับมาอยู่กับ One Day Special กับเชียร์คนนี้กันต่อนะคะ รู้เลยคุณผู้ชม ยังอินกับที่เชียงใหม่อยู่ใช่ไหม หากยังอยากสัมผัสบรรยากาศของความเป็นเหนืออยู่นะคะ ย่านนวลจันทร์ในกรุงเทพนี้ไม่น่าเชื่อค่ะ เชียร์อยู่ที่ร้านขนมจีนต้นกล้ามปูนะคะ เป็นร้านที่ต้นตำรับมาจากพิษณุโลก แต่ที่เชียร์เซอร์ไพรส์กว่านั้นคุณผู้ชม บรรยากาศของร้านนะคะเขาตกแต่งแบบล้านนาเลย แต่จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คนที่แนะนำร้านนี้กับเชียร์นะคะ เชียร์นัดเขาไว้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นใครเขารออยู่ข้างในพร้อมกับอาหารแสนอร่อยที่พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ คนสำคัญของเชียร์อาหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเชียร์
ดีใจจังเลยได้เจออาหมูอีกครั้งหนึ่ง
ผมดีใจมากเลยที่เจอน้องเชียร์เนี่ย เพราะว่า
หนูดีใจกว่า
นี่ตั้งใจอยากให้เขามาชิมร้านนี้ รู้ว่าไปเหนือมาใช่ไหม
ใช่ค่ะอาค่ะอาหมูต้องจัดเซตอาหารเหนือแสนอร่อยให้เชียร์แล้วนะคะ
สั่งเมนูเตรียมรอไว้แล้ว
โอ้นี่เตรียมรอจริงๆค่ะ
ถ้าจะเพิ่มอะไรเนี่ยเดี๋ยวบอกได้เลย
ได้เลยค่ะอาเดี๋ยวยังไงเราไปที่โต๊ะกันดีกว่าว่าจะมีเมนูอะไรกันบ้างค่ะ
ทางโน้นเชียร์จองไว้แล้ว
ได้ค่ะค่ะอาขอบคุณค่ะ เครื่องดื่มมาก่อนค่ะ
ครับ
อาหารยังไม่มา
เดี๋ยวเราในระหว่างรอนะ
ระหว่างรอ
คงอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะ
ได้ค่ะอา
ครับ
หนูไม่เจออาสักพักนึงเลยนะคะ คุณอาค่ะ
ครับ
ยังรอเล่นละครกับคุณอาอยู่นะคะ
จ้ะรอรอเหมือนกัน
<laughs> ไม่แต่ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมอาหมูเนี่ยยิ่งเจอก็ยิ่งดูมีเสน่ห์และสิ่งหนึ่งที่เชียร์รู้สึกชื่นชมอาจริงๆนะคะอาดูแลตัวเองดีมากๆเลย
ขอบคุณมากๆ
ไม่ว่าจะเจอในบทบาทไหน คุณอายิ่งเจอยิ่งหนุ่มขึ้นจริงๆค่ะ
ต้องบอกว่าปีนี้หมูอายุ หกสิบหก ปีแล้วทำงานมานานแต่อะไรรู้ไหม
เนี่ย ค่ะ ยังไงคะอา
อาหมูในวันนี้เนี่ยเกือบหลุดจะเป็นอากงในวันก่อนหน้านี้มาแล้ว
หนูก็นึกภาพไม่ออกนะคะอาค่ะ
นะครับ ต้องเปรียบเทียบด้วยภาพนี้
ค่ะ
เห็นไหมครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นพร้อมๆกันเลยว่าดูในภาพนี้จะเห็นว่าหน้าหมองคล้ำแล้วก็หน้าโทรมมากเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างริ้วรอยก็จะมาเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากืนะครับตีนกานี่มาแบบเป็นเส้นเป็นริ้วเลย
อ ม
ใต้ตาร่องแก้มเนี่ยมาและยาวจดมาถึงคาง ให้ทำใจได้เลยเวลาริ้วรอยมาเนี่ยมันจะพาผิวหน้าเราแก่
อืมค่ะ
นะครับ บางคนก็บอกว่าแก่แล้วก็ปล่อยไปตามวัยเลยนะครับ แต่มันจะดีเหรอ
ค่ะ
ยิ่งปล่อยไว้นะครับ ไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หน้ามันก็จะยิ่งโทรมมันจะค่อยหมดสง่าราศีไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
มันจะไม่มีคำว่าดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนของอาหมูเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ โชคดีตรงที่ลูกสาวและภรรยาเนี่ยนะครับเขาเลือกใช้เซรั่มตัวนี้กันอยู่ นี่ตัวนี้
ตัวไหนคะอาคะ
เขาบอกเสาะหามาเยอะแล้ว แล้วก็ลองใช้มาสรุปแล้วตัวนี้คือใช่ที่สุดนะครับ
ค่ะ
และนี่คือเซรั่มไตรจีน่าครับ เนื้อเซรั่มเข้มข้น แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ซึมซาบเข้าสู่ผิวหน้าได้ไวมากด้วย และใช้ง่าย เช้าก่อนนอนสองเวลา ตัวเดียวจบเลยครับ ช่วงแรกที่หมูใช้เนี่ยนะครับ ทดลองทาก่อนนอนคืนแรก พอตื่นนอนมาตอนเช้า วันแรกเห็นหน้าจับหน้าเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยหน้าเราแบบเหมือนมันนุ่ม
อืม
แล้วก็มีความชุ่มชื้น นี่คือจุดเด่นแรกเลยที่รู้สึกประทับใจเซรั่มตัวนี้ ก็เลยติดใจใช้ต่อเนื่องผ่านไปสักระยะหนึ่ง ทีนี้ละ
ค่ะ
ผลลัพธ์มันเหมือนชัดเจน เหมือนยิ่งใช้ยิ่งมีกำลังใจอะนะครับ เพราะว่าริ้วรอยที่เคยมีไม่ว่าจะเป็นหน้าผากเอ่ยตีนกา ใต้ตาหรือว่าร่องแก้มค่อยๆแลดูเบา ค่อยๆแลดูจางลง อายุ หกสิบหก ปีอย่างอาหมูเนี่ย
ค่ะอา
กลับมาได้ผิวหน้าแบบนี้ถือว่าพอใจมากแล้วครับ และคุณผู้ชมก็สามารถดูแลใส่ใจผิวหน้าตอนนี้ยังทันเชื่อผมนะครับ โปรที่เอามาให้วันนี้เนี่ยอาหมูขอพิเศษมาให้เลย คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
หนึ่งปีเนี่ยจะมีโปรดีๆแบบนี้ไม่กี่ครั้ง ต้องคุ้มที่สุด เยอะที่สุด เชื่อผม หาคุ้มเท่าวันนี้เนี่ยไม่มีอีกแล้ว ที่สำคัญคือให้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น
ค่ะ
หากบางท่านเงินยังไม่พร้อม หรือว่าเงินเดือนยังไม่ออกเนี่ย
ทำยังไงคะ
ไม่เป็นไรครับ สบายๆครับมีตอนไหนจ่ายตอนนั้นสำคัญคือแค่โทรมาจองโปรนี้ให้ทัน แต่สายเต็มเร็วนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดนะครับว่าจะไปรอโปรวันอื่น เพราะให้เยอะขนาดนี้เนี่ยไม่มีอีกแล้วครับ
มีอะไรบ้างคะหมูขา
ครับคุณผู้ชมโทรมาตอนนี้นะครับที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไตรจีน่าเราเปิดให้ สองร้อย สาย วันนี้คุณผู้ชมได้แบบนี้ครับไตรจีน่าสองกระปุกใหญ่นะครับแล้วยังให้เซรั่มขนาดพกพา และยังได้สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วนี่ครับได้กันแดดทั้งหมด
ค่ะ
ห้า ชิ้น แปดพันสามร้อย บาทคือราคาเต็มแต่วันนี้จ่ายเพียง
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเซรั่มเซตนี้ใช้ได้นานๆถึง สาม เดือน หารเป็นวันเฉลี่ยแล้ววันละไม่ถึง สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากันแดดตัวนี้
ค่ะ
ราคาของเขาเดี่ยวๆเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณสมบัติของเขาเยี่ยมมากเลย ไม่วอก ไม่ลอย ทากลมกลืนไปกับผิวได้ดีมากๆและแดดแรงๆแบบนี้ตัวนี้เอาอยู่ครับ
ค่ะ
ต้องมีติดตัวติดบ้านไว้ กันแดดตัวนี้ไม่มีขายที่ไหนนะครับ วันนี้เราแถมให้ฟรีแต่ให้เฉพาะคนที่จองโปรตอนนี้เท่านั้นนะครับ
โอ้โหอาหมูขาได้ยินคำว่าสายสองร้อยสายนี่เชียร์ตกใจเลยไม่พอแล้วค่ะทีมงานกระซิบบอกว่าตอนนี้ต้องขอสายเพิ่มแล้วค่ะอาหมูเพราะว่าโปรนี้คุ้มมากๆเลยค่ะอา
คุ้มค่ามากๆ และไม่แปลกใจเลยครับที่สายจะเต็มเร็ว
ค่ะ
เพราะโปรดีขนาดนี้เนี่ยแถมให้เยอะมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะโปรนี้ต้องเชียร์คิดดูนะ ให้ทั้งเซรั่ม
ค่ะ
ให้ทั้งกันแดดด้วย แล้วกันแดดตัวนี้ก็คุ้มแล้วครับเพราะฉะนั้นขอมาก็เพิ่มให้เป็น สองร้อย สายนะครับ เรื่องเงินไม่เป็นไรนะครับ มีตัวไหนค่อยจ่าย ขอเพียงแค่จองโปรนี้ให้ทันนะโทรมาตอนนี้นะครับที่
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไตรจีน่า ได้ไตรจีน่า สอง กระปุกใหญ่นะครับ ได้เซรั่มขนาดพกพา ได้สเปรย์แอลกอฮอล์ และได้กันแดดนะครับ ทั้งหมดใน ห้า ชิ้น แปดพันสามร้อย บาท คือราคาจริงราคาเต็มแต่จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับเซรั่มเซตนี้ใช้ได้นานถึง สาม เดือนนะครับ หารเป็นวันวันละไม่ถึง สามสิบห้า บาทกาแฟยังแพงกว่าเลย
นั่นน่ะสิคะเห็นว่ามีผู้ใช้จริงหลายคนมากอาหมูขา
นอกจากอาหมูแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณนีโน่นะครับ คุณเจนนิเฟอร์คิม คุณปานธนพร คุณปุ้ยพิมลวันเชฟป้อม คุณแซมยุรนันท์ทุกคนรวมทั้งอาหมูใช้ไตรราจีน่ากันหมดเลย และผลลัพธ์ก็ออกมาแบบนี้ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องเงินยังไม่ต้องจ่ายสักบาทหนึ่งขอเพียงแค่กดมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด โทรมาตอนนี้นะครับ จองโปรพิเศษนี้ให้ทันเพราะซื้อ หนึ่ง แถมถึง สี่ แถมเยอะขนาดนี้ให้แค่รายการวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ โทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไตรจีน่านะครับ ได้ไตรจีน่า สอง กระปุกใหญ่ และได้เซรั่มขนาดพกพา และยังได้สเปรย์แอลกอฮอล์และยังได้กันแดดตัวนี้อีกด้วยนะครับ เฉพาะกันแดดก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้ว ห้า ชิ้น แปดพันสามร้อย บาทครับ คือราคาเต็มราคาจริงแต่จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ โปรนี้ส่งฟรี รูดบัตรได้ ของถึงมือถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงิน รีบโทรมาจองสิทธิ์นี้ให้ทันนะครับ ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด บอกตรงนี้เลยครับ โปรของเราเนี่ยวันนี้ถือว่าดีที่สุด เป็นโปรกันแดดและได้เซรั่มล้วนๆเลย เพิ่มอีกนะครับ ในหนึ่งปีจะมีโปรแบบนี้ไม่กี่ครั้ง ใครเห็นโทรมาจองนะครับ จองให้ทันนะครับ โทรมาตอนนี้ครับที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับ อ่ะ
อาหารมาดั่งใจพวกเราเหลือเกินค่ะอาหมูค่ะ
เต็มโต๊ะเลยอ่ะ
เต็มโต๊ะเลยค่ะแต่ขอแนะนำเมนูให้คุณผู้ชมทราบกันก่อนนะคะมีข้าวซอยไก่ค่ะ
นี่อันนี้ครับ
นี่น่าทานมากโรตีแกงฮังเล
อันนี้ครับ
ออเดิร์ฟเมืองขาดไม่ได้
อือหือ
เห็นบอกว่าไส้อั่วนี่คือทีเด็ดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้อันนี้
ใช่ค่ะส่วนขนมและเครื่องดื่มข้างหน้านี้นะคะก็จะมีเค้กมะตูมคุกกี้งาขี้ม่อน จะมีชาพีชของเชียร์แล้วก็เป็นกาแฟเย็นหรือว่า iced coffee ของอาหมูนะคะซึ่งขนมและเครื่องดื่มมาจากสยามบุระซึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่ด้านล่างนี้เอง
ครับ ครับ อืม
เชิญเลยค่ะอาหมูคะ มาที่ย่านนวลจันทร์ก็ได้ feel อาหารเหนือเต็มๆใครอยากสัมผัสบรรยากาศอาหารเหนือแบบนี้นะคะมาที่ร้านขนมจีนต้นก้ามปูได้เลยนะคะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณอาหมูด้วยนะคะขอบพระคุณอามากๆเลยค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ทั้งแนะนำร้านอาหารที่แสนอร่อยรวมถึงนำสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมรายการด้วยนะคะ
ยินดีครับ
แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะคุณผู้ชมเรามีดีลเด็ดๆรออยู่ที่เชียงใหม่เราจะกลับไปตรงนั้นกันแต่ตอนนี้ขอทานอาหารตรงนี้กันก่อนสักครู่เดียวค่ะ
ทานด้วยกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมฟินเหมือนกับที่เชียร์ฟินอย่างนี้หรือเปล่าแต่เชียร์อยากจะให้คุณผู้ชมได้ฟินมากขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าเชียร์จะมีดีลเด็ดๆแล้วก็ของฝากโดนๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะเพียงร่วมสนุกกับเราตอนนี้นะคะกับการหาคำตอบในสิ่งที่เชียร์จะถามนี้เลยนะคะว่าหมู่บ้านม้งที่เชียร์มาในวันนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านอะไรส่งคำตอบมาพร้อมกับถ่ายรูปของคุณขณะรับชมรายการของเรานะคะมาที่ Facebook One Day Special ค่ะส่งมาเลยดิฉันชอบมากเวลาคุณผู้ชมร่วมสนุกดิฉันสนุกสนุกวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะสำหรับร้านข้าวโซอีด้วยกับอาหารอร่อยๆนี้ค่ะและรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะคะช่อง MY CHANNEL Official ค่ะง่ายๆเลยค่ะพิมพ์ค้นหาคำว่า One Day Special แค่นี้เองค่ะหรือถ้าอยากจะให้เราเนี่ยไปที่ไหน ไปสถานที่อะไร คอมเมนต์มาบอกใน Facebook ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เจอกันครั้งหน้าอย่าลืมนะคะ เชียร์ยังเก็บสิ่งสำคัญไว้ว่าต้นกัญชงเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นเส้นใยทอผ้าได้ยังไง ติดตามให้ได้ค่ะกับ One Day Special ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงแบบนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ไม่ได้กลัวกินมุมมามหรอก กลัวหมด ถ้าฉันนั่งอันนี้เก่งนะ งานวัดรับงานวัดเลย นั่งสาวน้อยตกน้ำได้เลย เก็บสะโพกไว้โยกกับคนที่ใช่